สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกหก ค่ะ ซึ่งเตยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่คลิปนี้ออกมาค่อนข้างช้านะคะ เนื่องจากว่าติดงานส่วนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราค่ะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของ การงานนะคะของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Temperance ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีเรื่องหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของงานหลักงานเสริมนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ ในการเจอลูกค้านะคะ การประสานงานใน location ต่างๆ อยู่ตลอดในช่วงเดือนกันยายนนี้เลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะ ก็มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในส่วนของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาอย่างมากมายไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะมันเป็นผลดีกับชาวราศีสิงห์ในระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะ เพราะในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะเห็นในเรื่องของโอกาสนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ ในการทำงานเสริมนะคะ ในการทำฟรีแลนซ์นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตด้วยนะคะ การที่คุณมานะพยายามอย่างสม่ำเสมอตลอดที่ผ่านมาจนถึงเดือนกันยายนนี้ จะทำให้ตัวคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาเล็งเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ตัวคุณนะคะ จะได้ก้าวไปสู่จุดใหม่ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ของการทำงาน ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีโอกาสในการได้ย้ายงานด้วยนะคะเอ่อหรืออาจจะมีในเรื่องของการได้ย้ายแผนกนะคะ ในองค์กรเดิม หรืออาจจะย้าย location ในการทำงานนะคะ หรือระบบระเบียบในองค์กรของคุณนะคะ อาจจะมีในเรื่องของ manual ที่เปลี่ยนแปลงไป ชาวราศีสิงห์ก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่คุณก็ทำได้ดีใน position ที่คุณทำอยู่ยืนอยู่นะคะ ยังคงมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็คุณก็ปรับตัวกับการทำงานตรงนี้ได้ดีมากๆทีเดียวนะคะ ก็ให้ดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วกันนะคะ ในการพักผ่อนอย่างเพียงพอ work life balance นะคะ ตรงนี้ก็ต้องจัดการตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามาดูกันค่ะในส่วนของการเงินนะคะของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เห็นไพ่ Empress แล้วก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นมาเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Page of Wands Empress นะคะแล้วก็ Ace of Swords ค่ะ อย่างที่บอกนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะคะ ที่เขาเล็งเห็นในความสามารถของคุณนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะได้รับโอกาสในการทำงานเสริมนะคะ หรือได้เงินพิเศษจากการทำงานนะคะ มีโอกาสมากๆที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจริงๆนะคะ แล้วก็นำมาซึ่ง ในเรื่องของการเงินที่มั่นคงที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในการที่จะสร้างรายรับให้กับตัวคุณเองอย่างมั่นคงถาวรนะคะ บางคนบางท่านนะคะที่รอคอยโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของนายทุนการกู้ยืมนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องการเงินการลงทุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งนะคะ วางแผนให้ดีก่อนนะคะ วางแผนให้รอบคอบนะคะ แล้วโอกาสที่คุณได้รับเนี่ยก็จะ คุณจะสามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่อย่างคุ้มค่าในการต่อยอดชีวิตของตัวคุณนะคะ อย่างไรก็ตามภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในด้านการเงินนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เป็นไปได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องเอ่อมีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามานะคะ คุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกน้องบริวารนะคะ เรื่องของคนในครอบครัวบุพการีของคุณได้อีกด้วยนะคะ ในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะมีอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่คุณจะเดือดร้อนอะไรเลยนะคะ คุณยังเอ่อคงจ่ายได้อย่าง ปกติเลยนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีแผนนะคะ ในเรื่องของการปิดหนี้ให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ การโปะเงินก้อนต่างๆนะคะ ก็ราบรื่นด้วยดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยหมดภาระหนี้สินในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ไพ่ที่ชาวราศีสิงห์ได้ในเดือนนี้ค่ะ Page of Cups ค่ะ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ Seven of Swords นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ด้านความรักค่ะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ ที่คนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ ที่อาจจะอายุพอๆกันนะคะ หรืออาจจะน้อยกว่าคุณสักนิดหนึ่ง หรืออาจจะเข้ามาทีละสองคนเลยทีเดียวนะคะ บางคนบางท่านอาจจะได้เรียนรู้ดูใจทำความรู้จักกับความรักนะคะ ทางไกลนะคะ รักออนไลน์นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของ ระยะทางที่ไกลกันหรือความแตกต่างนะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ในการพูดคุยนะคะ ในการเรียนรู้ศึกษากันเนี่ย ก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวชาวราศีสิงห์นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีโอกาสให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ กับคนสองคนนะคะ ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ทำอะไรอย่างระมัดระวังรอบคอบด้วยเดี๋ยวรถไฟจะชนกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะมีความสุขนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการได้มีโอกาสท่องเที่ยวเดินทางนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มากขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ให้กำเนิดชีวิตใหม่ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ ที่มีแผนนะคะ ในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ การพัฒนาสถานะนะคะ หรือในการโยกย้ายนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ หรือการวางแผนมีบุตรในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีคู่นะคะ เพราะมีโอกาสนะคะที่จะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังในด้านความรัก ไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใดนะคะ หรืออาจจะมีการวางแผนในสิ่งใดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนนี้เตยมองว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้รีบร้อนในการที่จะเร่งรีบในเรื่องของสถานะนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะปล่อยไหลๆชิวๆนะคะ เพื่อที่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ถึงแม้ว่าข้างในใจคุณเองอาจจะยังต้องการในเรื่องของสถานะนะคะ แต่ในการแสดงออกนะคะ อาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นไปในลักษณะของการปล่อยวาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่มีลักษณะซับซ้อนอยู่เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการในระยะยาวในอนาคตนะคะ บางคนบางท่านที่เพิ่งเลื่อนสถานะกันมานะคะ เป็นแฟนนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการตกลงนะคะ ที่จะคบหากันแบบเงียบๆนะคะ ยังไม่อยากเปิดเผยในทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือในเรื่องของเพื่อนฝูงมากนักนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงความกดดันบางอย่างนะคะ จากสังคมภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการที่จะคบหากันแบบเงียบๆนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่สบายใจมากกว่านะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนของ เรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ The Magician ค่ะ Eight of Swords นะคะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ คุณจะต้องเอ่อเดินทางนะคะ แล้วก็เจอกับลูกค้านะคะ ประสานงานหน่วยงานต่างๆนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะเอ่อบางคนบางท่านเนี่ยจะมีในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ กล่องเสียงของคุณนะคะ ดูแลสุขภาพในช่วงลำคอของคุณนะคะ การเจ็บคอนะคะ เส้นเสียงอักเสบ ในเรื่องของคนที่มีภาวะไทรอยด์อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ หมั่นใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องเซฟในส่วนของลำคอของคุณนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการติดเชื้อเอาไว้นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้กันนะคะ Judgment ค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ โอ้ แน่นอนค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มูนะคะ ในเรื่องของการเงิน ขอพรในเรื่องของการเงินได้เลยนะคะ คุณอาจจะไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือใดๆก็ได้นะคะ ศาลหลักเมืองนะคะ หรือจะขอพรจากแองเจิลที่คุณนับถือก็ได้นะคะ หรือจะสวดมนต์ภาวนาแล้วขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณนะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะที่มาในสายของพญาครุฑนะคะ สามารถที่จะขอพรกับท่านได้เช่นกันนะคะ ท่านจะช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การมีชื่อเสียงได้คล่องตัวว่องไวกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้การเงินมั่นคงขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของพลังงานนะคะ จากบลูมูนที่ผ่านมานะคะ ส่งผลอย่างไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง เป็นไพ่ที่เป๊ะปังเวอร์นะคะ ไพ่ที่คุณได้ค่ะ Queen of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณจะบริหารจัดการการงานการเงินความสัมพันธ์ของคุณได้อย่างคล่องตัวและง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนบางท่านค่ะจะมีโอกาสนะคะ ได้เครื่องไม้เครื่องมือหรือช่องทางนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะ ที่เข้ามาช่วยงานนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยบริหารจัดการการงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะอ๋อมั่นใจได้เลยนะคะว่าในเรื่องของการงานและการเงินคุณบริหารจัดการได้อย่างดีแน่ๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของการพยากรณ์ภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้มาค่อนข้างช้านะคะ เพราะฉะนั้นเตยก็จะแถมให้นะคะ สักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของเดือนตุลาคมนะคะไพ่ที่ชาวราศีสิงห์ได้นะคะ ก็คือไพ่ อัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ Knight of Pentacles ค่ะสำหรับในเดือนตุลาคมนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอใครบางคนนะคะ ที่มาจากทางไกลนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความมั่นคงนะคะ มีในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยนะคะ เขาอาจจะเข้ามาในส่วนของการเป็นลูกค้านะคะของคุณนะคะ การติดต่อประสานงานต่างๆ ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย ทำงานได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นกับเขานะคะ อาจจะเป็นในส่วนของซัพพลายเออร์ด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะนะคะ ที่ทำให้คุณทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนต่อยอดในเรื่องของการเงินการลงทุน การนำเข้าส่งออกนะคะ ก็จะทำให้ ตัวคุณเนี่ยมองเห็นอนาคตนะคะ ใน เรื่องของการพัฒนาตัวเองในการต่อยอดนะคะ ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณจะมองเห็นโอกาสในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ตัวชาวราศีสิงห์นะคะ วางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ ในระยะยาวอย่างรอบคอบละกันนะคะ แล้วในช่วงเดือนตุลาคมเมื่อช่วงจังหวะเวลาของคุณมาถึง คุณจะได้ทำมันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ราบรื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ทั้งในส่วนของ เดือนกันยายนแล้วก็ตุลาคมด้วยนะคะ ปังมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะไม่ได้แม่นยำกับทุกๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณด้วย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ให้แม่นแม่นยำแล้วก็เจาะลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะทักไลน์นะคะ ในช่อง description ด้านล่างนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สอบถามคิวกันได้ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ